วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ เป็นรถห้องเย็นเอเชียอินเตอร์คูลนะคะ คันนี้โปรใช้โปรฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำนะคะ ซื้อคนเดียวจบค่ะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกจากผู้ซื้อจริงกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะของแถมที่หนูให้รับ ครบดีไหมเอ่ย
โอเคครับโอเคครับรู้สึกภูมิใจครับ
รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่ไฟแนนซ์บริการง่ายไหมคะผ่านง่ายไหมเอ่ย
ง่ายครับ
ค่ะ ของแถมให้ครบอยู่เนาะแล้วตู้เป็นยังไงบ้างคะ ตรงสเปคที่
โอเคครับ
สั่งไว้เลยไหมคะ
โอเคเลยครับ
โอเคเลยนะคะพี่
โอเค
ครับผมได้ตามสเปคครับ
ผม
ประทับใจในการบริการครั้งนี้ดีไหมเอ่ย
ครับสุดยอดครับ
ดีนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขอให้ครั้งนี้พี่เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้รถคันนี้นำพาความ สำเร็จมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkle.